สวัสดีพี่น้องป้องปายสุมองสุแก่ย่างไปเก้าอี้ก่อน คอยย่างมาดุกดิกมาเร็วลุกดุกดิกมาโอ้ยต่ำกองต่ำกองมาพี่มาพี่ลุกมาพี่ ไปต่ำกองแม่โอ้ยสวัสดีพี่น้องเด้อ ผ่าตัดวันที่ห้าแล้วห้าวันแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้ามือแล้วพี่น้อง เพิ่นให้เดินได้ห้าถึงสิบนาทีพี่พี่ แล้วก็นั่งได้ไม่เกินยี่สิบนาที เวลาส่วนใหญ่จะเป็นเวลานอนกินแล้วก็นอน นอนจนว่าท้องอืดพี่น้องอืดอึงลึงสารแนวอยู่แนวกินต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่ายเพราะว่าร่างกายเราไม่มีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่ไงอืมต้องเป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายอย่างบักฮงมาหลายๆสิได้ขี้ง่ายๆ ยามขี้สิได้บ่ต้องเบงสิได้บ่ท้องผูกเนาะดุกดิก พี่แม่ลูกหันหน้ามาเบิ่งกล้องเขาว่าดุกดิกรอก่อ แต่ช่วงนี้นะงดกิจกรรมนะคุณหมอสั่งนะงดมีเพศสัมพันธ์คุณเซียงเอิงเข้าใจไหม <laughs> โอ้ยหนักใจจังเรื่องนี้นะ <laughs> เมียไปเฮ็ดงานเมื่อนี้นะผู้สาวสำเร็จซ้ำน้อยสิมาแวหาพ่อตู้สิมาใส่สุดบำอับแบบแบมออยพ่อตู้บ่ได้กินดอกเด้อช่วงนี้ หมอห้ามพ่อตู้เอิงเดา <laughs> งดการเดาต้องเสียหมอนะเอออย่าเถียงหมอต้องเสียหมอเมื่อนี้สิเว้าเลี้ยง อย่าเถียงหมอต้องเชื่อหมอนะเข้าใจไหม โรงพยาบาลหนึ่งพี่น้องมีโรงพยาบาลหนึ่งไปได้แล้วมาค่อยบักดุกดิกไปได้แล้วมาออกกล้องไม่ลุกมีโรงพยาบาลหนึ่งหมอจบไหมกันว่าหมอหมอจบไหมวันนี้ไปเหตุงานเมื่อแรกไปเหตุงานเมื่อแรกมีคนทองที่ใหญ่อึงลึงเขาเจ้าก็เข็นรถเข็นมาโอ้ยช่วยด้วยคนหมอโอ้ยช่วยด้วยจะออกแล้วโอ้ยฉันว่านี่เขากลับไปรายงานหมอไปเอิ้นหมอคุณหมอคุณหมอคนไข้จะออกลูกซะนะคุณหมอก็ตกใจตายห่าแล้วว่าได้เรียนมาอันตั้งแต่จบมาบ่ได้เฮ็ดคลอดจักเที่ยบัดนี้เนี่ยตกใจบอกก็จะเอาเข้าห้องคลอดซะมาเข็นเข้าห้องคลอดทันทีไปฮอดห้องคลอดก็ขึ้นขายังสันกลางขาออกสองครั้งคุณหมอก็เสียเบงเอาเบงอืดเอาเบงอืดเอาเบงอืดคุณหมอก็เสียเบงดีดีดอกเสียคนไข้ก็เบงดีดีคุณหมอก็เลยเบงจากน้อยคุณหมอเลยเกิดไปฮือเบิงสิ้นคุณหมอก็เลยว่าโอ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วหมอเห็นหัวเด็กแล้วเอารีบเบงรีบเบงหมอจะช่วยดึงหมอเห็นหัวเด็กแล้วสันว่าเอาอืดเอาคุณหมอก็ไปดึงอะไรสักอย่างที่เข้าใจว่าเป็นหัวเด็กอยู่วางขาผู้ป่วยแล้วเอาดึงขึ้นมาคุณหมอก็ดึงผู้ป่วยก็อืดผู้ป่วยก็เลยเอามือมาซาวมือคุณหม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 อสันคุณหมอก็ตีแขนคนไข้ตีมือคนไข้อย่าเอามือมาซาวเอามือออกไปสันว่า เอาเบงอืดคุณหมอก็ดึงอีกคุณหมอคุณหมอมันบ่เป็นหัวเด็กมันบ่เป็นหัวเด็กสัน คุณหมอก็เอาอย่าเถียงหมอหมอเรียนมาหมอรู้อย่าเถียงหมอเอาเบงสัน อย่าเถียงหมอหมอเรียนมาหมอบอกว่าเป็นหัวเด็กก็ต้องหัวเด็กเอาเบงอื ดคุณหมอก็ดึงอยู่บ่เสาดึงจนว่าคนไข้เจ็บเออเออคุณหมอเอออย่าดึงอย่าดึงมันบ่แม่นหัวเด็กมันบ่แม่นหัวเด็กมันไม่ใช่หัวเด็กมันอะไรซั่นมันบ่แม่นหัวเด็กนั่นอีฉันเองค่ะ <laughs> มันเป็นอวัยวะบางอย่างของผู้ป่วยคุณหมอมันบ่แม่นหัวเด็กโอ้ยยังว่ายังบ่ให้เขาเถียงอยู่อย่าเถียงหมอหมอเรียนมาซั่นหมอก็ได้ <laughs> เออคุณหมอห้ามเด้าช่วงนี้นะหลังผ่าตัดอย่าเถียงหมอหมอเรียนมาไม่งั้นมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันจะย่างไม่ได้อดเอาเข้าใจไหมเซียงอึ่ง อดอยู่โดนเติบพุนละพี่น้องเอ้ย <laughs> วันที่ห้าแล้วบ่ได้ไปเลาะเลยบ่ได้ไปเที่ยวเลยทางใดดอกเที่ยวบ้านผู้ข้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงเมียก็บ่อยู่อยู่ผู้เดียวช่วงนี้นะอยู่กับหมาไปได้ละหมาข้อยก็ได้ดุกดิกเอ้ยดุกดิกไปได้แล้วกินกะขี้สะเดอหลุดสะเดอสะโลงข้อยนะเห็นบักตองเลงข้อยสะเดอ <laughs> เอาไว้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับหาหมาก่อนพี่น้องหมาไปได้แล้วอยู่กับหมาแต่หมานำทางละช่วงนี้